พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำพี่น้องเอ้ยกินข้าวยามมื้อเช้าเมนูเฮามีหยังเนาะห้องสั่ง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
บน
มีลาบ
ของเขา
มีลาบแหน่กับซุปเห็ดนะ
สุเฮ็
ลูกเห็ด
ซุปเห็ด
ดบดบ่
กระด้างพี่น้องนะ
กระด้างแหน่
อ๋อ
อยู่ข้างขอนไม้
อันนี้ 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 อันนี้ลาบงัวพี่น้อง อันนี้ลาบเห็ด อันนี้ก็
แม่น
ก้อยอันนั้นป่นปลา <laughs> อันนี้คือลาบเห็ดนะพี่น้องเอ้ย
จะเห็ดบด
แม่นแหละ
ลาบเฮ็ดบดคอนเนาะแม่ยังจื้นไปหานั่นแหละ
ถ้าว่าตั้งชื่อให้เนาะเห็ดบดอย่างเงี้ย
<laughs>
หืม
ตำเฮ็ดคอนบ่ ตั้งแต่สิได้
มันเกิดในคอนได้นั่นมันห่มเนาะเราเห็ดบดจ้ะ
แม่น
มันเละเนาะ
มันอยู่ตามห่มนี่มันลี่อยู่
อืม
เลยได้ชื่อเห็ดบด
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเฮ็ดบ่แดด
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดบด
แล้วมันห่มนะ
เฮ็ดบ่แดดเฮ็ดบด
<laughs> แซ่บจิบ่ละละใส่งาบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็ดลับแล
อืม
เห็ดลับเล่เพราะอะไร
เมืองบางบดเมืองลับแล ลำหนึ่งบ่เห็นนะ
อืม
เมืองลับแลเห็น นี่คือการเห็ดบด
อืม ยังหายังบ่ยังเห็นเพิ่นว่ะ
ทำบ่ได้ข้าวบ่เฮ็ดบดไปหยัง
มันบ่ตอบนะ
บ่คือเฮ็ดละโงกเนาะ
แม่นแหละ
เฮ้ย
เฮ็ดละโงกน่ะต่อไผ่หรือมามาบ ดอกขาวๆนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดละโงก พากันกินข้าวยามมื้อเช้า ทีมงานเฮา ทีมงานจวด ทีมงานสี่คนพี่น้อง
อย่าไปว่าเลยทีมงานกระปอกกระแปก
<laughs> เสียบาตายเบิดพี่น้องเอ้ยกันว่าเบิดกระปอกกระแปกไหม น่าเป็นหัวแล้วดอก
ทีมงานสี่คนก็คืออยู่อันนี้ทีมงานกระปอกกระแปกบ่เอาเลย
<laughs> ไปนะกันไปหาเสือ
อืม
เรื่อยๆเรื่อย
มันต้องได้ย้ายกองบล็อกออกอีกแล้วเนยถอย
มือข้าว
ถอยหลังรถเข้ามา
อืมแม่นแม่น
ดินเอาเอาให้หน้าแถวๆนี่บ่หรือแบบไปขุดเอาอยู่หน้า
พูดไปข้างหน้าก็ได้
สารภัยมันละ
พูดทำไปโลดเพราะนั้นมันสูง
อืม แต่พ่นทางอย่างเนาะ
ซื้อมายิงโดยเฉพาะเลยนะนะฮะ ปืนนั่น ปืนยิงเฉพาะ
อืม
เอามายิงเลย
หาซื้อคนยิงทั้งเงินนะ
เอาซื้อมาใส่อันนี้ยิงตัวนี้ก่อน
อืม
ร้อยกว่าบาท มีผลประขอย
ก่อนนะ
คนมาสอนคน
มือใหม่เลยเนาะ
นั่นทำบอย เจ้าเวลาลงกินกับลาบบ่
อืม
หมดการเวลามันมันก็แก่ได้หมอนี่ก็ได้
อืม
เออขึ้นได้นะ
ไม่เห็นยังบ่ได้เลย
จะเอาลงมาเบิ้งอย่างเดียวบัด
อืม
กินบ่ได้
อันนี้นั่นเลยใกล้ๆแล้วเจ้าดอนมันจะ มันจะนวดหลังให้ ให้ดีบัก ตีจนมันบ่แตกป๊าด
มันแข็งบ่
กินรักจัดมันครับเฮ้ย
ว้าย เสียงไปอ่ะไปอ่ะแท้บางไม้ล่าจะแบบไหนก็จนแอวลาก
เมื่อของธรรมดาแล้วมันเป็นไม้นะอ่อนๆครับ
เนี่ยอย่าอย่าไม่เสียวายแล้วเรา
มันร้อน
อืม
เต็มเปิมครับเสร็จแล้วเด้
หยอกกันเขามาเกินว่าเขาเอาตีก่อนแล้วเนาะ โย่ว่าสุชิวันบ่เจ็บนะว่าเบิ่งดูว่าแกะแกะเครื่องมันก็เจ้าวีโลไปจะเป็นแหจะเป็นอ้อยแอวหนักว่าเจ็บบ่
มือไม้แก่มาก
คุณโซ่มาเลยไหมพี่น้องเลย
มือไม้แก่เอาไปหยอกกัน
หยอกกัน แปะแปะบ่
เออว่าจะไปเจ็บไปแล้วเนาะไปก็ได้
คือแบบมันอ่อนๆเออ
มันเหนียวเหนียวอยู่นะ
พระคือสิม่วนนะ
อืมพลาดเลยว่ามันเจ็บเลยเนาะ
อืม
มันคือหมักอ่อนๆเนี่ยหมักมันแข็งเนี่ย
กระสับไปหยอกเอาเอาไปหยอกกันน่ะคือว่า
มันทำ มันก็ทำยากระถินเหมือนยากระทนเหมือนเนาะ
ต่อยลงมาเลย กินบ่ได้แล้ว
มันเพิ่นเขาว่า
อ่อนมันเป็นยางเกี้ยอยู่
อืม
เล่นมาแล้ว
อืมโอเคครับ
เดี๋ยวกินน้ำเท่านี้ก็ยังเซฟควัน
อืม
กินอาหารดีต่อเนื่องมันแห้งดูดมันกัดเด้ พวกสิ้นพวกมัน มันนี่นะ แต่ว่ากินแต่เดียวให้จบรถคือพอนอกนั้นหรอก
อืม
เอากินต่อเนื่องสองวันเลยว่า ปวดกรามอีก มันแถวมันโกนเด้
ก็เลยเจ็บ
ยายส่งคือ
อืม บ้งบ่ยัก
บอกว่าเอ้ยแบบนี้จิ๊บจิ๊บ
เด้อ
บ่งนั่นเลยแค่แขน บ่งคนน่ะ
โอ้ยเป็นยังไงบ้งนี่
ข้างหลังก็มี
บอมันคันได้บ่งอันนี้นะมันมันอันนั้นนะเขาเสือนะ
อันคนอยู่
ข้างหลังก็มีดิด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 
บอกว่า
พันมันมีคนมันแบบ
มันมันยากแต่มันดาด
นี่ว่ะ
อืมบ่เห็น
คือดินดิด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 
คนมันซัก
<laughs> บ่เห็นพี่น้องเบิ่งเขามาใต้คนน่ะ
อืม ปักคอไปอยาก
บ่งอยู่ในกกม่วง
ล้อพวกคำอ่ะ
กบมะขามจะมันมาแต่ใส่ครับอ้าแม่นอหลี
เนาะ เออเออมันเป็นบงมันบง
ไป
ขณะน่ะเป็นคนอยู่
ไม่รับต้นแม่โอ้ยพี่กาบเนี่ย
ต้นค้างบุ้งแบบบุ้งกาบนี่ก็มี
ว่าเอาได้ก็ได้เฮ้ยแม่นมันเนี่ยมันนะผู้
ชนิดแบบน้อยนะ
อ่ะมันคือมาแต่ใส่ว่าปกติบ่ได้มีใดปีกายยังบ่มี
แค่นี้แต่ประมาณบงกาบเนาะเอาบงกาบนี่ร้ายนี่โอ้คนเป็นตะนายเป็นถับได้เขาว่า
ครับผู้มือเนี่ยผมเห็นบัก
นี่มันพาไปป่า
หั่งเป็นน้ำเป็นคนนะ
โอ้
นี่แต่อย่าบัก
<laughs> เว้าได้กันเนาะ
ลอยอยู่ในกกเปื่อยกกอัน
สร้างมี
เออ
อันตัวอยู่ในเครือเอาไปน้ำฮะ
เออบักนั่นโว้ยมันสิกัดซ่าออกมาไปต่อเลยไว้ตับเลยมือ
เออแน่บ่
บางครั้งเป็นไหมนะครับ
พันถูถูเสร็จผมพันออก
อืมอืม
แพ้กันเลย
แม่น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 
กระด้งม่อนแบบนึงเรียกม่อนนะ
เออม่อนกับแบบนึงนี้
มันห้างไปใช้ไหมเนาะ
อ่า พอเอาไม้อะนะ
จะไปตำตามไหมพวกม่อน ผลิตได้
อ่าแล้ว โอ้ยพังไปเลย โอ้ยเออ
ปลูกมอนเลี้ยงมอน
เออ
เพื่อสาวใหม่
ไม้มันขาดได้มันนี่เนาะ หากถ้าไม่นั้นว่ามุกามันแห้งขาดได้ไหมมัน
หัวหน้าเมื่อเมื่อไหร่
มันยันยันยันมันบ่แข็งแรงคือ
แข็งแล้วหมอนี่
แรกที่ลงมากินเด้อลงตะเวนเบิ่งเบิ่งหามาเลย
เขาดึงก็ปล่อยปล่อยออกเป็นไม้คือกัน
คนซื้อเบียร์รถมาเลย
แต่ห้องห้องเดือยไก่ปักกันแดงนี่บ่มีซอก
ไว้น้ำผมรถ โอ้
พวกแหน่งของมันน่ะ
คนได้เบิ่งจบ
ลุงแหลมขุดดินทรายพี่น้องเอ้ย
เอฟซีเพิ่นฮู้บ่แล้วเพิ่นเบิ่งจบคลิปได้เพิ่นฮู้บ่
เพิ่นขุดทรายขุดดินเขา เฮือนน้องอันเนยเพิ่นสิเทพื้น เพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นมื้อนี้จักสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะสร้างเนาะ เพิ่น
เออไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แล้วเอง
มันสิพออยู่จ้ะว่าดินนั่นนี่นะ
ไปแล้วไปเอาอีก
แล้วรถแก่มันจะตรงหน้า
พูดลองหา
เออแม่นอะดินอยู่ทุ่งนา
แกงข้างเขาเลยนี่นะร้อยบาทเลย
โดย อืม
เบิ่งได้กำหนดมันแตกเลย
เออ แจกยาดอกบอลโลนะ
จุงเอาจุงไปห้วยม่วงคือเก่า
หมดไปเลย
ให้มึงจะ ตั้งตัว แบตโทรศัพท์มึงอยู่ ใช่ไหม
เจ้าข้างแล้ว
บ่ซื้อสองแสนมึง
แรงบอกให้ลูกพี่เอาแม่แล้วกินพันห้า
น้องทีมงานหากเป็นอะไรโอ้ยคนน้อยก็หายเลยพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษนำไม่ลายเด้อน้องคำกับพี่น้อง ทั้งแลนถ่ายแลนไปสวยหน้าอะไรกันมากว่าได้ยินเสียงคนน้อยหายก็จะขึ้นเทิงอีกแล้ว ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำไม่ลายเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำได้เด้อพี่น้อง